สวัสดีครับพี่น้องป้องไปผู้ที่มีใจมักหนังกำแพงน้ำกันทุกทุกท่านครับผม วันนี้หน่วยไฟฟิล์มภาพยนตร์อำเภอชุมแพหน่วยมินิมินิเหมือนเดิมครับ มินิมีงานฉายแก้บนนะครับอยู่เขตอำเภอชุมแพนี่แหละครับผมบ้านชัยสอครับผม นี่ท้ายหมู่บ้านครับเป็นหนังแก้บนมินิครับพี่น้อง บนสารตะปูครับ ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อกิจเสร็จพี่น้องลงหาเม็ดซุปเปอร์มินิเหมือนเดิมครับพี่น้อง ถือโอกาส เฮ็ดคลิปให้พี่น้องมึงอย่างน้อย เพราะได้หาคิดถึงคิดฮอดกัน เครื่องเสียงชุดสองชุดสองเหมือนเดิมครับผม ใช้ไฟประดับข้างตู้ สวยงาม เออท่านนั่นก็มึงก็ ไฟไปนอกมึงกินได้ <laughs> โอ้ผู้สาวผู้แก่พี่น้องไป มาจอดอาศัยมาอยู่หลังจอหนังกันหน่อย สำหรับบ้านเจ้าสองมักเบื้องหนังอยู่ครับ จะมาเบื้องหนังอะไรอย่างแรกนะครับ เมื่อยพี่น้องโอ้ ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อกิจเสร็จครับผม หัวใจร้องเสียงครับ โอ้ตอนนี้คือใกล้สิหกโมงแล้วแล้วครับ บรรยากาศรอบข้างยากหน่อยหนึ่งรอบๆพี่น้องพวกนี้นะ ด้านข้างโอ้แต่ว่าแก ชมมาเชยกันนะ อย่างนี้ทดสอบที่เสียงกันหน่อยกัน โอ้ ไม่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเลยบังโดนเตือนแล้วครับ เดี๋ยวมีไฟตรงนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์โอ้แจ้งอยู่ตรงนี้ไฟ ห่างๆจอดหนักจังหน่อยครับ บรรยากาศรอบข้างช่วงเย็นๆแรงๆลมพัดวีวีโอ้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะพี่น้อง โอ้นี่จะพามาทดสอบแล้วจะพามานั่งฟังแล้ว <laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆสำหรับเจ้าภาพนะมีโอกาสได้ไปรับใช้แล้วก็ ไว้ไว้ใจในหน่วยไฟฟ้าพยนต์ที่เก่าครับผม มากันในละสองสามคนพ่อแม่ลูกที่เก่าครอบครัวครับผม วันนี้ต้องหาเม็ดมินิมินิครับ พอได้ เบื้องจากหน่อยครับอ่ะ เสียงนิดนึงครับผม มีบุญมีงานท่านไหนอย่าลืมเรียกใส่นะพี่น้องเด้อถ้าเขต ใช้ภูมิชุมแพเขา เขตอีสานพอไปได้กะเบื้องระยะทางครับผม ขอบคุณหลายสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิป ทุกๆคลิปนะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจต้องดีตลอดมานะครับผม พื้นที่กว้างดีพี่น้อง บรรยากาศรอบๆทั้งหมดเป็นหนองสระ ครับทั้งนี้เป็นสระน้ำเหมือนกันครับ นี่ตะปูเขาอยู่ทั้งนั้นครับผม ของน้ำเลยตะปูทั้งหมดครับ ชุดเครื่องปรุง ครับผม นี่ครับ
อิหยัง
ต้องยิ้มไหมสลัด
ซื้อมาก็กินข้าว
ลมพัดเย็นดีมากเลยครับพี่น้อง ฝนจะตกเด้อมื้อนี้ให้ พี่น้องมันจะสอเบื้องหนังกันม่วนๆนะ กันโดนในมัดชนิดครับโอ้โดนหลายๆปีเลยครับเนี่ยก็เลยเบื้องหนังไม่ได้มาฉายโดนละ แต่ว่าส่วนใหญ่บริเวณนี้ก็ มีหนังหลายหน่วยที่มาฉายนะครับเนาะทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ครับ แล้วแต่สะดวกเจ้าภาพมักเจ้าใดหน่วยใดก็บริใส่บริการเจ้านั่นนะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณหลายเด้อสำหรับการติดตามรับชมเบอร์น้ำกันครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงน้ำกันครับผม สวัสดีครับ